ครับผมกราบสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ yutthapong Chanal ครับอยู่กับผมแอดมินยุทธนะครับผมวันนี้มีราคามาแจ้งให้กับพ่อแม่พี่น้องเหมือนเดิมนะครับวันนี้ผมจะปรับปรุงนะครับในเรื่องของ การทำงานนะครับหลายท่านก็คอมเมนต์เข้ามานะครับว่าผมใช้รูปเก่าบ้างนะครับผม ต้องขอแจ้งอย่างนี้นะครับการที่ใช้รูปเก่าเพราะว่าผมเองไม่ได้เดินทางไป เพราะว่าช่วงนี้เข้าสู่สถานการณ์โควิดนะครับ หลายท่านก็คงจับตานะครับเรื่องของการส่งออกทุเรียนนะครับช่วงนี้ต้องบอกว่า ฝืดมากๆเลยนะครับผมเป็นวิกฤตนะครับหลายท่าน ผู้บริโภคก็บอกว่าทุเรียนปีนี้จะได้กินราคาถูกนะครับก็ยังไม่แน่นอนนะครับก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับจับตาสถานการณ์นะครับทุเรียนปีนี้จะส่งออกยังไงนะครับ ราคาวันนี้นะครับผมจะเป็นแนวทางให้นะครับกระดุมก็ยัง200อัพอยู่นะครับวันนี้จะเป็นแนวทางให้2ลงด้วยกันผมมองว่า บางลงไหนที่ต้องการชนิด ที่ ตลาดของเขาอะนะครับ ต้องการก็จะราคาสูงนะครับผมดูมา2เจ้านะครับ ผมเริ่มให้เจ้าที่1ก่อนนะครับ กระดุมเนี่ย ABC 205 บาทนะครับ 1.6 ถึง 5 กิโลกรัมนะครับเกรด D 125 1 ถึง 5 กิโลกรัมนะครับ พวงมณี ABC 200 นะครับ 1.5 ถึง 5 กิโลกรัมเกรด D 120 1 ถึง 2 กิโลกรัม หมอนทอง ABC หมอนทองขอโทษ AB 100 นะครับ 2-6 กิโลกรัมเกรด C 140 นะครับ 2-6 กิโลกรัมเกรด D 110 บาท 1 ถึง 1.9 กิโลกรัมนี่คือเกรด D ครับส่วนชะนีก็ AB นะครับ175 บาท 1.8 ถึง 5 กิโลกรัมเกรด C 130 1.8 ถึง 5 กิโลกรัมนะครับส่วนก้านยาววันนี้ ABC 190 ครับ 2-5 กิโลกรัมเกรด D 160 ครับ1 ถึง 1.9 กิโลกรัมนะครับนวลทองจันทร์วันนี้ AB 200 ครับผม 1.8 ถึง 5 กิโลกรัมนะครับแล้วก็เกรด D 135 นะครับ1 ถึง 1.7 กิโลกรัมนกกระจิบ AB 190 ครับ 2 ถึง 6 กิโลกรัมเกรด C 150 2 ถึง 5 กิโลกรัม นะครับผมนี่คือลงที่1ผมต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่านี่คือแนวทางให้กับพ่อแม่พี่น้องชาวสวน ซึ่งจะได้รับทราบแล้วก็เป็นแนวทางนะครับในการค้าขายได้รู้ราคากันนะครับก่อนที่จะไปขายนะครับหรือใครสนใจราคาลงที่ผมแจ้งติดต่อมาผมจะให้เบอร์โทรไปนะครับ ราคาทุเรียนนะครับเนินสูงวันนี้อีก1เจ้านะครับ ราคานี้ AB นะครับผมหมอนทอง220 บาท 2-6 กิโลกรัมครับเกรด C 160 บาท 1.9 ถึง 6 กิโลกรัม ABC ก็ 205 บาทนะครับ 2-6 กิโลกรัม ตกไซส์ 120 ครับ 2 ถึง 6 กิโลกรัมนะครับ แล้วก็โบเค่นะครับผมตำหนิอยู่ที่ 90 ส่วนชะนีวันนี้เนี่ยนะครับ ABC 2-5 กิโลกรัมนะครับ แล้วก็เกรด D 100 บาทนะครับ พวงมณี AB 220 ครับ 1.7 กิโลกรัมบวก เกรด C 160 1.3 บวกนะครับ เกรด D อยู่ที่ 100 นะครับ 0.8 กิโลกรัมบวกนะครับ แล้วก็กระดุมวันนี้ ABC 205 บาทครับ 1.5 ถึง 5 กิโลกรัม เกรด D อยู่ที่ 100 1.1 บวกนะครับ ตกไซส์อยู่ที่ 75 จะเห็นได้ว่ากระดุมเนี่ยจะราคาใกล้เคียงกันอยู่ที่ 205 บาทนะครับ นกกระจิบ AB อยู่ที่ 170 ครับ 2-5 กิโลกรัมสำหรับใครที่ถามหามูซานคิงนะครับ AB 250 ครับ 1.7 บวกนะครับ เกรด C อยู่ที่ 150 บาท 1.2 ถึง 1.6 กิโลกรัม นวลทองจันทร์นะครับ AB 230 1.6 ถึง 5 กิโลกรัม แล้วก็เกรด C นะครับ 100 บาทนะครับผม 1 กิโลกรัมบวกนะครับ นี่คือ 2 ลงนะครับที่มีการรับซื้อทุเรียนวันนี้ที่ผมยกมาจริง ๆ มีอีกหลายเจ้านะครับ ทุกท่านที่ติดตามนะครับ หรือว่าขับรถผ่านก็จะเห็นลงแน่นอน ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องนะครับ หากใครสนใจราคานี้ก็แจ้งเข้ามาครับ เดี๋ยวผมให้เบอร์โทรติดต่อกับพี่เขาก็แล้วกันนะครับผมเพื่อเป็นแนวทางให้กับพ่อแม่พี่น้องครับ วันนี้ยุทธพงศ์ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีทุกท่านนะครับ